สวัสดีครับผมมาลองเสียง receiver Denon นะครับ เป็นรุ่น AVR นะครับ 1713 นะครับผมนี่นะฮะเครื่องเล่นที่ลองเป็น Sony ครับหนังที่ใช้ลองเป็นThe Marvel นะครับผม นะฮะ center ที่ใช้เป็น Jamo ครับตัวเล็กนะฮะ นี่นะฮะแล้วก็คู่หน้านะครับใช้ Pioneer ครับ 71B แล้วก็ surround ใช้ ACG ครับผม Music 2 นะฮะ ก็ขออนุญาตฝากร้านนี้ครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านทุกวันศุกร์ครับ ครับ เสียงวิ่งรอบทิศทางนะ เสียงดีมากนะอ่ะอันนี้ก็ volume ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะ
โมนิก้าอยู่ตรงไหนอะ
นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับรีโมทก็ใช้งานได้ปกติครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ
พอแค่นี้
แล้วก็ปรับ
ไม่ทันแล้ว
movie ได้นะครับ ปรับลูกเล่นเยอะมากนะฮะ นี่นะ ปรับ surround mode นะ นี่นะปรับinput นะฮะตอนนี้ต่อช่อง Blu-ray นะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องนะฮะ นี่ฮะ mute เสียงใช้งานได้หมดนะฮะ เสียงดีมากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับ นี่นะฮะด้านหลังนะครับ ทุก input นะฮะ HDMI ลองหมดแล้วใช้งานได้ทุกช่องนะครับนี่ speaker นะฮะใช้งานได้ทุกช่องนะครับผม นี่นะฮะ
คุณยายฉัน ส่งไปรษณีย์มาให้ หนี รีบไปที่ยาน
โอเคครับผมเสียงดีมากสวยมากครับผมขอบคุณครับ